ตาย ตาย สวยไปเอาดุ้งดุ้งคาตา มาดิ มาดิ มาดิคาตาคาตาห้าวะไม่ใช้อันติต่อให้เลยไม่ใช้อันติ ตาย สวย ชิด เอาได้ อย่างนี้ก็ได้ดิครับโดดโดดไปเถอะ ได้อยู่แล้วอ่ะ ยกสองว่ะ คุยได้ปะ เกือบตายหมดเลยอ่ะ ไปก่อน อุ้ย ตาย ทู เอ ดี อีกแล้ว แรงนะเฮ้ย เจอ ทู เอ ดี อีกแล้ว เจอคาตาลีน่าว่ะเฮ้ย มาดิ เฮ้ยจาวานมา มาได้ไงอะ มาได้ไงครับ มาได้ไงครับ ไปแล้วฟู เอาแฟดเลยเหรอแฟดเหมือนกัน มาดิ <laughs> มาสิครับอุ้ยฟอร์บัต ตายอีกแล้วเวน ตาย อยู่คนเดียวบอกเลยว่าตายแน่นอน แฟดเหรอโอ้โห เชื่อไม่ถึงว่ะ ได้นะ อุ้ย โอ้ย คือหยิบหยิบเล่นได้ครับแต่คุณต้องมาเป็นทีมนะอย่างนี้มันไม่ไหวนะบอกเลย ยกสอง คาตาวะ คาตาปั่น ยกแล้วสวย ตาย ตาย ตายดิตาย เฮ้ย สวยมาก แอบตอนไหนวะเนี่ยแจ็ค ได้นะเพื่อนมังกรตัวเนี้ยเวนกูตายอีกแล้วศูนย์สามแล้วอะไรครับเนี่ยจาน เฮ้ย เชี่ยจริงๆ <laughs> มึงเอามาแบกหรือมึงเอามาเป็นภาระพวกกูเนี่ยฮะ เวนก็แจกอีกป้อมก็แตกอีกต้องได้ลิฟต์แล้วเพื่อน จาวันโฟ สิ โอ้โหไม่ตายเฮ้ยสตันได้ตายสวย ยอมแฟดแลกกับจาวานเลยเนี่ยเพื่อจะได้ลิฟต์เนี่ย มึงเอาไปเลยเวน เอาไปแล้วใช้ให้คุ้มนะ โอ้ยเวนไม่ได้วะ คาตาหายครับได้ไง อยู่นายก็คล่าวอ่ะฉันไม่เข้าใจนายเลย ได้อีแล้วนะโอ้โหเวนแจกอีกแล้วศูนย์สี่แล้วเนี่ย เฮ้ยเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นได้ป่ะ เคลียร์คลิปไปอย่างเดียวได้ป่ะ แม่งเกินไปว่ะ หงุดหงิดมากเลยอะ ทีมมันก็ก็มาบวกเฉยทีมตายแท้ๆ เข้าทำไมครับไม่เข้าใจ เชี่ยเอ้ย เสียป้อมยาวเลยวะ มีเวนเกิดอยู่ เจอทีมอะไรวะเนี่ยแม่งปวดหัวชิบหายเลยบนแม่งก็เข้าเข้าทำไมไม่เข้าใจวะ ไม่ดูแมปเลยมันมีมันไม่มีกูมึงจะเข้าทำไมฮะ ตาย สวย คิดจะมาลอกหลบกันเลยอืมฉันดักหมดแหละ บอกเลย ได้ เอ ดี ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ
No more running.
คริสตาน่าหนึ่งสาม ได้มิดเลนนะ ขอเพจหนึ่งเหอะ ไหนๆก็เดินอ้อมละ เพจหนึ่งสวยได้หนึ่งเพจแล้วเฮ้ยได้เนี่ย เอาได้ <laughs> นี้ก็ได้ดิครับโดดโดดไปเถอะ ได้อยู่แล้วอ่ะ
Justice.
ยกสองว่ะ คุยได้ปะ เกือบตายหมดเลยอะ ไปก่อน เฮ้ย ตาย ดีนะแม่นติ เก็บอันติเผื่อไว้ไง กลัวแบบคิสนาโดดมาผมก็จะลมสวนแม่งเลยแล้วก็ ซาซาเคโยอย่างที่นะครับ ใช่ไหมพูดงี้ใช่ไหม <laughs> พูดกันใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่ สวยถอยเพื่อนจิน มันมีคนมาแกล้งเรา เฮ้ยคาตา เฮ้ยรอดได้ไงอะตายอยู่เอามันไหลกู <laughs> กูรอดได้ไงวะ <laughs> เฮียโอเคออกรุนคิงต่อครับ งงอะรอดเฉย
Justice.
รอดแบบงงๆ
That's a pretty word.
เฮ้ยคาตาพุ่งมาแบบ โคตรเท่อะ เวนกูก็แจกอะศูนย์ห้าหนึ่ง วัด ถ้าทีมไม่ใช่เวนบอกเลยว่าออบจงออบเจกต์ป้อมนี้ชนะนานแล้วโอ้เชื่อมต่ออีกครั้งอีก
This blade never gets any lighter.
โอ้เวนเอ้ ย คุณจะเป็นภาระทีมได้อีกนานแค่ไหนครับ เฮ้ย เป็นไง สวดแม่งเลยสัตว์มากูเกิดรู้เปล่า เฮ้ยมันได้ฮันนี่ฟุตเฉยๆนะ อยากโชว์แบบ อี คิว แฟตว่ะ อุตส่าห์ฝึกมาเดี๋ยวรอรอรอช็อตเท่ๆก่อนเดี๋ยวโชว์โชว์แน่นอนครับ สวยเฮ้ยไม่ตายเหรอ ไม่ตายเลยว่ะ ต้องไปซ้ำปะ ไม่ได้ครับ เอาล่างให้ได้ก่อนดีกว่าเว้ย อยากได้ล่างว่ะ จาวานโฟ ถอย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  เอดีโดนแล้ว จินน่ะ พี่ พี่ไปดูจินเลย โอ้ซับไม่ดูเลยวะ กลับวะ กลางแม่งล้มแน่นอน แจ็คตีได้ไหม แจ็คกำลังไปวะ อุ้ยตายเลยเหรอ ผมต้องออกถุงมือแทนละ ออกดูเลือดน่าจะไม่คุ้มครับ เอาวะแจ็ค แจ็คไหลอยู่ แจ็คไหล ตาย ตาย สวย ไหนอีก ไหนอีก อืม อย่ามาแหยม อย่ามาแหยมกับผม <laughs> ผมเกิดแล้วอย่ามาแหยม นี่โชว์สเต็ปบรรเลงไปครับ ฟุบฟุบเนี่ยไงล่ะ เวทฟ้าก่อนนะ ฟ้าไม่เกิด โอเคกลับครับ ผมเมื่อกี้แบบเสียดายอะบามแม่ง ที่จริงทีมผมนี่ ต้องให้แจ็คเปิดนะ แล้วค่อยบัมจังหวะสอง ได้อยู่ได้อยู่ ผมเล็งแบบ ผมเล็งแบบเล็งคาตาให้ ให้มันเสียอันตินะ คือแบบยังไงอะคือมันอันติมาผมก็จะสตันไง เข้าใจปะ คือช็อตไหนผมไม่ ไม่เบเบดมั่วไม่ปล่อยลมมั่วผมก็จะไม่ทำนะครับ จะเก็บให้คาตาคนเดียวคนเดิมเลย <laughs> คือมันไหลไปมันไม่ดีไง ไหลไปทีมเรามันจะแย่แทนนะครับ บนได้เนี่ยชิสนาตัวเดียวเอง ผมมอไฟว่ะ ตาย คามิว ตายแล้ว ไปคาตามา อุ้ย ไอเชี่ยอะไรเนี่ย โดนตั้งนาน แต่แม่ง ตายหมดเลย กูเก็บ เก็บตรงนี้ก่อนดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สโล พุ่งไปแล้ว เอา มีชี้ไหม มี อุ้ย โอ้โดนดัน ไอ้เชี่ย เกือบโชว์เท่แล้ว ไม่กลับเหรอ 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 หืม เฮ้ย สวย บาลอนเลย ไปช่วยก่อน ทีมผมรักไก่บาลอนแล้ว มามามา สวยเราได้บาลอนกันสามคนครับ อืม เยี่ยมมาก การเดินเฮ้ย มังกรว่ะ โอ้เมื่อกี้แบบไม่มีผมอะเสียดาย คือทีมเราต้องมีคนสปินพุทสักหนึ่งคนนะครับ แต่แม่งใคร แต่แม่งแบบเวียนมันแบบส้นตีนเกินไง กูต้องได้สปินแทนเลย สวัสดีครับนิว ก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วนะฮะ โอ้โห ดุ้ง ดุ้ง damage เก็บ stack ไป เอาดุ้ง ดุ้งคาตา มาดิ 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 คาตา คาตาห้าวะ ไม่ใช้ ulti ต่อให้เลยไม่ใช้ ulti โอ้โห เก็บหมดเลย legendary ว่ะ โอ้โห เวนค่าได้แล้ว สุดยอดครับ หนึ่งเจ็ด โอ้ ทีมศัตรูยอมแพ้ ชนะได้ไงเนี่ย เวนอย่างแจก หนึ่งเจ็ด โอ้โห ชนะเฉย คืองงมากนะ โอ้โห ได้ S ด้วย เอ็ม วี พี แน่นอนครับ ไม่ตายสักตัว ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs> โคตรห่าเลยครับตานี้ เจอทั้งคนแจก โอ้ย เวนหนึ่งเจ็ด เวทนาสกอร์มึงซะจริงๆ